สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนาะไม่ใช่หนึ่งดาบ Eight of Swords นะคะได้ไพ่ดาบ มันเป็นเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความรักเนี่ยบางครั้งชาวราศีกรกฎเองก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ ทำให้มันเคลียร์หมายถึงอาจจะหมายถึงการพูดคุยการทำความเข้าใจนะคะ ที่สำคัญคือมันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอะอย่างที่บอกนะคะว่าการที่เราจะตัดสินใจอะไรได้สักอย่างเนี่ยบางครั้งเราเองอาจจะต้องมีการแบบรวบรวมข้อมูลนะคะ รวมไปถึงการพูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ คือต้องใช้เหตุผลให้เยอะนะคะ ต้องคิดให้เยอะหน่อยในช่วงนี้นะ ที่สำคัญคือต้องมองในทุกรายละเอียดเลยคุณได้ไพ่ไนท์ไปด้วย นั่นก็แปลว่าในเรื่องของความรักเองเนี่ย เหมือนกับ เอ้ยชีวิตคู่อะนึกออกปะชีวิตคู่เวลาที่ มันมีอะไรมากระทบนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันนะคุณได้ไพ่ The Lovers เข้ามาด้วย ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะมีเรื่องระหองระแหงบ้าง บางทีมันอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่แบบพูดคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความชัดเจนเนี่ยใดๆก็ตามการปรับความเข้าใจกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยในช่วงนี้นะคะ ที่สำคัญคืออีกอย่างนึงอะนะคะ เรื่องของ ความรักเนี่ยบางทีเวลาเราอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ มันก็ต้องมีแบบ บางคนมันก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมีน้ำอดน้ำทนนะคะ ก็ต้องมีความอดทนด้วยนะคะ เรื่องบางอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เรื่องของความรักมันต้องอาศัยทั้งเวลานะคะ แล้วก็อาศัยทั้งความเข้าใจนะคะ แล้วก็อาศัยทั้งความอดทนด้วยนะคะ ที่แน่ๆคือเรื่องมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะนะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกอึดอัด อะไรก็ตามที่เรารู้สึกเราไม่เข้าใจ อะไรก็ตามที่เราต้องการความชัดเจนอะใดๆก็ตามคือก็ต้องค่อยๆพูดนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆคุย เพราะคุณได้ไพ่ไนท์มาด้วย มันก็ให้ความรู้สึกว่าบางครั้งเบื้องบางอย่างน่ะ คืออะไรที่มันค้างคาใจนานๆนะคะ คุณควรที่จะลองรีบเคลียร์ อย่างนี้ดีกว่าคืออย่าทิ้งเอาไว้อะคือแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าคือความรักบางทีมันต้องอาศัยเวลาแล้วก็ความอดทน แต่เรื่องบางอย่างนะคะ อะไรที่ต้องคุยก็คือต้องคุยนะตัวเองนะ ไม่ใช่เก็บเอาไว้อย่างเดียวไม่ใช่นะคะ เหมือนกับกังวลวิตกกังวลไปเองคนเดียว คิดไปเองคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี อีกอย่างนึงเวลาที่เรามีปัญหาอะไรบางทีก็จะมีคนนั้นพูดทีคนนั้นพูดทีอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราอ่ะอาจจะไขว้เขวมากยิ่งขึ้นใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจก็คุยกันนะคะ คุยกันสองคนนั่นแหละนะ คุยกับแฟนเรานั่นแหละนะ เอาให้มันเคลียร์ดีกว่าว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นยังไง ไอ้นี่มันเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่ไอ้นู่นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรับความเข้าใจกันอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคนโสดกันบ้างคนโสดเป็นยังไงในช่วงนี้ชีวิตคนโสดนี่ก็ happy มีความสุขนะเอาดีๆนะคะค่อนข้างที่จะแบบได้ทำอะไรหลายๆสิ่งในด้วยตัวเองน่ะอาจจะมีเรื่องบางอย่างหรือแบบกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะที่รู้สึกทำแล้วก็แบบ สนุกสนานนะคะอาจจะมี <laughs> หรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยให้เราแบบ ให้เราไปร่วมคิดหรืออาจจะไม่ถึงการลงทุนด้วยนะคุณมีไพ่เจ็ดเหรียญมาด้วยเพราะในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะมีคนอะแมทชิ่งกันอะเหมือนกับว่าเราชอบคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกับเรานะคะแล้วก็เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันทำให้แบบมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า มองไปในเรื่องของอนาคตเรื่องของการลงทุนด้วยในช่วงนี้นะคะอาจจะคือมันก็บูมไงหนูก็ต้องใจนะตอนนี้คือคนหันมาลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องคริปโตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยที่สนใจเรื่องการลงทุนก็อาจจะสนใจแล้วอาจจะได้ไปเจอแบบไปถูกใจอะไรอย่างเงี้ยคนที่ชอบอะไรที่มันคล้ายๆกันนะคะลงทุนเหมือนกันเล่นอะไรเหมือนกันแล้วก็แบบโอเคแบบมีไอ้นั่นไอ้นี่มาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ถามว่าดีไหมมันก็ดีในแง่ของคู่หูแต่ถามว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะมีการโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้หรือเปล่าโอเคนะมันก็เป็นเรื่องของความหวังอะคือเหมือนกับว่าเวลาที่เราเจอคนที่ถูกคอพูดกันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์นะพูดถึงนะแต่มันจะไม่ค่อยดีตรงที่มีไพ่ไนท์มาเป็นตัวปิดนี่แหละเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะอะไรที่เราถูกใจกันอยู่เนี่ยอะไรที่เราแบบพูดจากันแบบตรงไปตรงมาคุยกันถูกคอก็ไม่ได้หมายความว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะจบลงแบบ happy สักเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของความรักมันต้องอาศัยเวลาที่นานกว่านี้มันอาจจะไม่ใช่แบบมันอาจจะไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บแล้วก็แบบเกิดขึ้นเลยเนี่ยคือไอ้ความถูกใจอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละนะความพึงพอใจมันมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถามว่ามันจะถึงขนาดแบบแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องแบบอาศัยเวลานิดนึงนะคะยังต้องแบบ ดูใจกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลัวนะคือหมายความว่าถ้าเราเกิดเราเจอคนที่เราชอบคนที่ถูกใจอ่ะเราก็สามารถเดินเข้าไปคุยกับเขาได้ตรงๆเลยนะคะแล้วก็ไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับแสดงความจริงใจอย่างนี้ดีกว่านะคะแสดงความจริงใจให้เขาได้เห็นอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของความรักนะมีโอกาสที่จะได้แหละเอาดีๆนะมีโอกาสที่จะสมหวังอ่ะพูดตรงๆนะคะทีนี้ในเรื่องของครอบครัวเป็นยังไงบ้างความรักความผูกพัน <laughs> ในเรื่องครอบครัวเป็นยังไงบ้างในเรื่องของครอบครัวนี้แน่นอนว่ามันก็มีเรื่องกังวลแหละจนถึงตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงบัดนาวบัดเดี๋ยวนี้และอนาคตก็ยังคงต้องกังวลกันต่อนะคะในเรื่องของโรคติดต่อทั้งหลายแหละเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะคนภายในบ้านบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็คงจะแบบ เขาเรียกการปรับตัวดีกว่านะจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามันอยู่มานานแล้วไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งตัวเราเด็กๆเองก็มีความรู้และความเข้าใจกันเยอะพอสมควรนะคะก็น่าจะสามารถปรับตัวได้ในช่วงนี้นะคะเพียงแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยเวลาแหละเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าเนาะในอนาคตใช่ไหมเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามสิ่งที่เราเคยทำเอาไว้ก็ยังคงต้องทำต่อไปนะคะเราก็ยังต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับสมาชิกภายในบ้านอย่างเช่นเดิมนะคะต้องรู้จักป้องกันนะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่เรื่องของความสัมพันธ์ถามว่ามีเรื่องกังวลไหมก็อาจจะมีเรื่องกังวลอยู่ว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยแบบ คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไงนึกออกไหมเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้เราอาจจะรู้สึกลำบากใจอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้อย่างเงี้ยได้นะคะเพราะอย่างที่บอกนะคะด้วยสภาพแวดล้อมที่แบบมันยังคงเป็นอย่างเงี้ยมันอึมครึมอะนึกออกป่ะมันยังอึมครึมมันยังคงแบบ ยังคงเหมือนกับเราต้องอยู่แบบทนๆอะเอางี้ดีกว่าเราต้องอยู่แบบอาศัยความอดทนค่อนข้างเยอะนะคะมีไพ่อดทนอดทนอดทนเงี้ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นแต่แล้วก็ตามก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เองเนี่ยก็สามารถที่เปลี่ยนแปลงมันอะไรที่มันอึมครึมอยู่เอาง่ายๆนะคะมันจะเคลียร์สุดท้ายคือเดี๋ยวได้คุยกันแน่นอนนะคะภายในครอบครัวนี่แหละนะคะได้คุยกันได้แบบได้ทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะอะไรที่มันแบบว่าติดค้างคาใจอะไรพวกนี้นะคะจะหันหน้าเข้ามาหากันแล้วคุยกันได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอุปสรรคใดๆก็ตามที่เคยมีตั้งแต่นานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ค่อยเปิดใจได้คุยกันทุกคนก็จะหันหน้าเข้ามาหากันแม้กระทั่งแบบ ทั้งพ่อแม่ทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องที่แบบว่าเราไม่เคยคุยกันตรงๆอ่ะนึกออกปะเพราะบางทีเนี่ยไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเนื่องจากว่าแบบพ่อแง่แม่งอนส่วนหนึ่งนะคะแบบหมางเมินใส่กันในอีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบก็ไม่รู้อีกฝั่งนึงเขาคิดอะไรนึกออกปะบางครั้งเนี่ยมันก็การรอคอยตรงเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าคือเราไม่รู้ว่าอีกฝั่งเขาตัดสินใจอะไรเขาคิดอะไรอยู่นึกออกปะเราไม่รู้ไงพอเราไม่รู้ปุ๊บมันก็ทำให้แบบทุกอย่างมันอยู่หยุดนิ่งอ่ะดูไม่มีการเปลี่ยนแปลงดูไม่มีการเคลื่อนไหวใช่ปะมันก็เกิดความอึดอัดไงไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่งผลที่ทำให้รู้สึกทุกสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะถูกฟอสอะคือไพ่ควีนเนี่ยมันดีตรงที่ว่าควีนเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์นะคะคือคุยกันเลยอะจะเลยล่ะโอเคนะคุณไม่พอใจอะไรลูกไม่พอไม่ถูกใจยังไงลูกไม่โอเคตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่แบบว่าเราสามารถที่จะพูดคุย ทำความเข้าใจกันได้สุดท้ายมันตรงเนี้ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้นนะคะและแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมันก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไงเรื่องของแม้ข้อดีของไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัวบอกว่ามันอึมครึมมันอยู่ตรงเนี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยน มันน่าเบื่อ เอาไปว่ามันน่าเบื่อมันอึดอัดนะคะมันอึดอัด <laughs> มันไม่ชัดเจนไม่อะไรเลยไม่คุยกันมันก็ไม่ได้เพราะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันหลายๆคนอย่างเงี้ยนึกออกไหมต่างคนต่างอยู่อ่ะกลับมาปุ๊บกับห้องใครห้องมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะเอาดีๆนะ <laughs> เพราะสุดท้ายท้ายสุดแล้วมันก็จะถูกฟอสกันเองว่าสุดท้ายเราก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนั่นแหละนะคะนะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ